เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันอยู่สามที่ด้วยกันนะครับต้นหอม
ค่ะ
อ่าที่แรกเดี๋ยวเราจะมาแวะใกล้ๆบ้านเราก่อน เป็นมูลนิธิ
ใช่ค่ะ
ร่วมกตัญญูนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เอง แล้วก็ที่ต่อไปก็น่าจะเป็นวัดอะไรนะ วัดสมานนะฮะ เป็นที่ที่สองฉะเชิงเทรา แล้วก็ที่ที่สามเราก็จะไปปลดหนี้กันค่ะ ไปวัดปลดหนี้ค่ะ ที่ฉะเชิงเทราเหมือนกัน โอเค เจอถึงจุดแรกกันแล้วค่ะถึงแล้วนะคะมูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะ ตรงนี้ อยู่ในเขตกิ่งแก้วนะคะ โอเค ลุยกันก่อนค่ะ ทำบุญจุดแรกกันนะคะวันนี้ veloz พาเที่ยวค่ะ จุดแรกหลังจากเราทำบุญนะคะ หยอดตู้เรียบร้อย อันนี้เราก็ไปหยอดน้ำมันนะคะ จุดหยอดน้ำมันก็มีด้วยกันอยู่สามจุดนะต้นหอมหยอดถึงไหมฮะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะ ไปนี่หยอดตรงนี้ ตรงนี้จุดที่สองนะ
จ้า
นี่ทำบุญหยอด อ่ะอ่า โอเค จุดที่สามอยู่ข้างล่างนู้นนะคะ ไปไปเอารองเท้า อ่ะมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ ตรงนี้ ก็จะมีอยู่สองจุดนะ อยู่จุดใหญ่จะอยู่นู่นวัดหัวลำโพง ตรงนี้ก็เป็นแหล่งแห่งที่สอง อยู่เขตอำเภอบางพลีสมุทรปราการ อยู่ตรงถนนกิ่งแก้วนี่เอง นี่นะคะ นี่ก็เป็นจุดเทน้ำมันนะคะ นี่ น้ำมันจุดที่สาม <laughs> แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดไหว้จุดที่หนึ่ง นี่
ตันนะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าเทพพยดาฟ้าดินที่กง นะครับ ก็จะมีให้ไหว้กันอยู่สามจุด ด้านล่างก็คือ เหมือนกับเป็นท่านเทวดาฟ้าดินนะคะเรามาไหว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็เข้าไปไหว้ที่ตัวอาคาร ตัวอาคารก็จะมีจุดไหว้อยู่ตรงนู้นอีกนะฮะ ประมาณอีกหนึ่งสองสามสี่เจ้าแม่ทับทิมพ่อปู่เปี่ยมท่านเจ้าพ่อเสือ เจ้าพ่อเขาตกอ่า จำได้แม่นเลยเพราะว่ามาต้นหอมมาไหว้บ่อยใช่ไหมคะตรงนี้ โอเค เดี๋ยวพ่อไหว้ก่อนตรงนี้ก็เป็นจุดไหว้ในตัวอาคารนะคะไอตัวตัวอาคารศาลเจ้า นี่ตรงนี้ก็เป็นจุด ไหว้ของเทพยาบาเทพยดาต่างๆนะฮะ เจ้าแม่ทับทิมพ่อปู่เปียม เจ้าพ่อเขาตกองค์ที่สามท่านเจ้าพ่อเสือ ปู่โสมเนี่ยจุดไหว้อยู่ตรงนี้ หลังๆมานี้เขาจะไม่ให้ใช้ธูปแล้ว ก็ให้ เรามานั่งกราบไหว้สักการะเฉยๆ ตัวเทพองค์เทพยดาก็อยู่ภายในนู่นนะ พาเพื่อนๆมาดูในตัวศาลเจ้าก่อนนี่ นี่นะคะภายในศาลเจ้า
มีภาษาจีนด้วย
ฮะ อะไรนะคะ ก็เป็นศาลศาลเจ้าศาลจีนไงคะ ตัว ตัวศาลเจ้าก็จะ ดูเข้มขลังมากนี่ตรงนี้เป็นท่านเจ้าพ่อเสือนะ นี่นะครับเป็นจุดไหว้ ขององค์ศาลเจ้าจริงๆนี่ ตรงนี้ก็เป็นองค์เทพต่างๆนะฮะอยู่ในนี้เลย น่าเลื่อมใสคนที่ สักการะเลื่อมใสก็เข้ามาไหว้กันได้นะฮะ นี่เป็นองค์ท่านพ่อปู่เปียม นี่มาเสี่ยงเซียมซีอีกแล้ว อ่ะเสี่ยงเซียมซีสิ อ่ะ ลองดู อ้าวโห <laughs> ล่วงกี่อันล่วงกี่อัน <laughs> สงสัยจะโชคดี อ่าได้เลขเก้านะคะ
สิบเก้า
เลขที่เก้าโอ้โหไปดูสิ
สิบเก้า
สิบเก้านะคะอ๋อฟังผิดเลขสิบเก้าไป ไปดูสิเลขสิบเก้า เราก็อ่านอ่านแล้วก็เอาไว้ที่เดิมก็ได้ไม่ต้องเอาไปก็ได้ไหนสิบเก้าอยู่ตรงไหน
นี่
สิบเก้านะฮะโอ้โหสิบเก้านี่เหลือน้อยมากเลยแสดงว่าดี อ่านสิอ่านให้เพื่อนๆฟังดิ
เอ๊ะเดี๋ยวเสียง
อ่าโอ้คุณแม่ล่วงใบเดี๋ยวอ่ะอ่านดิ
เปรียบเทียบเหมือนผู้วิเศษขี่ม้า มี บริบริวารเหรอ
อ่าบริวาร
บริวารแวดล้อมมาคอยถ้าเมื่อสว่างแล้วช่องทางจะ จะอะไรอะ
ฮะ
เปิดเปิดเผยเหรอ
เปิดเผยออก
เปิดเผยออกใบนี้จะคิดทำ ทำการสิ่งใดต้องช้าๆหน่อยจึงจะดี
อ๋อก็ถือว่าดีนะคะ อ่า โอเคอ่านเสร็จก็
ต้นหอมต้นหอมทำสิ่งของไว้
อ่า <laughs> ต้นหอมจะทำอะไรไวนะคะก็เลยผิดพลาดอยู่ตลอด ใบเซียมซีเขาบอกว่าให้ทำช้าๆนี่ค่ะเบอร์สิบเก้านะคะเพื่อนๆเอาวางไว้ที่เก่าเออนั่นแหละ โอเคสาธุก่อนสาธุก่อน สาธุศาลเจ้าเออ <laughs> โอเค โอเค เสร็จในจุดแรกปะไปต่อกันค่ะ
ต่อไปอยู่ที่ฉะเชิงเทราค่ะ
ต่อไปก็ไปฉะเชิงเทราค่ะไปวัดสมานกันค่ะเพื่อนๆ
Let's go.
Let's go ออกเดินทาง